ทฤษฎีกลับหลังหัน มนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดี แนวคิดเพื่อใช้ชีวิตสู่อิสรภาพทางจิตวิญญาณ โดยปริณ แก้ววัชรพล สวัสดีค่ะ สมาชิกครอบครัวมหาเศรษฐี มนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดีเศรษฐีข้างบ้านทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของทฤษฎีกลับหลังหัน ฐานจิตมนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดีค่ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องจงเก็บความฝันและเป้าหมายไว้เป็นความลับ ตอนแรกๆที่ปริน เอ่อ ได้ยินคำนี้ก่อนนะ ยังไม่ได้มาพิจารณาตัวเองนะ ได้ยินปุ๊บก็ยังไม่ซ้ายไม่ขวาไม่หน้าไม่หลังไม่อะไรกับคำนี้เท่าไหร่นะคะ มีความรู้สึกว่าทำไมหรอ หรือว่าเอ๊ะที่เราผ่านมาเราเก็บเป็นความลับหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ แต่พอลองทบทวนดูนะคะ แล้วก็ลองทดสอบดู พลังงานมันแตกต่างนะคะ มันจะมีแบบนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆ มันอยู่ที่ว่าความฝันและเป้าหมายนั้นน่ะ มัน มันยิ่งใหญ่กับเรามากแค่ไหน บางทีบางเรื่อง ถ้าเกิดเอานี้เอาเป็นแบบตัวปรินเป็น เป็นเกณฑ์นะ ถ้าเป็นเรื่องไม่ใหญ่มาก ปรินก็พูดนะคะ เช่นอยากมีซิกแพค <laughs> ยังเลยมาวันแพคอยู่ตอนนี้นะคะ อะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามัน มันมีความสำคัญกับชีวิตมากขนาดนั้นไหม ก็ไม่ไง ก็ ก็บอกประจำแหละนะคะ ก็จะพูดอยู่นั่นแหละ ประจำเลย เออ จะจัดบ้านนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำ แต่มันก็ยังไม่สำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักที แต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่มันแบบเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตเนี่ย เออ จริงนะ เราจะไม่ได้บอกนะคะ เราจะไม่ได้บอกใคร ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เมื่อเช้าปรินได้รับสัญญาณมา สาม ข้อ ลองมาฟังดูนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ อย่าเล่าฝันใหญ่ให้คนใจเล็กฟัง เพราะว่ามันคิดไม่เหมือนกัน มันมองคนละสเต็ป มันอยู่คนละ ถ้าเป็นตึกก็อยู่คนละชั้นน่ะ มันเห็นไม่เหมือนกันนะคะ อย่าเล่าฝันใหญ่ให้คนใจเล็กฟัง คนใจเล็กเนี่ย อันนี้บอกก่อนนะว่าเราจะไม่ได้เบลม ไม่ได้บูลลี่ ไม่ได้แบบทับถมใครทั้งนั้นเลย คำว่าใจเล็กไม่ได้เป็นข้อแย่อะไรนะคะ เพียงแต่ว่าคนที่เราไปเล่าความฝันความปรารถนาเป้าหมายให้เขาฟังเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้คิดในสเกลใหญ่หรือแตกต่างไปจากชีวิตเดิมๆของเขา หรือเขาอาจจะมีประสบการณ์ในชีวิตที่ไม่เคยสัมผัสอะไรที่มากกว่าที่เขาเคยพบเคยเห็น คำว่าใจเล็กคือทัศนวิสัยประสบการณ์หรือสิ่งที่เขาจะคิดถึงอ่ะ มันเล็กนะคะ มนุษย์เนี่ยเป็น เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความพิเศษอยู่ข้อหนึ่งนะคะ ถึงเราไม่เคยเอากายเนื้อนะ ตาหูจมูก ลิ้นกายของเราไปสัมผัส แต่มันจะมีอันหนึ่งเรียกว่าจินตนาการนะคะ และจินตนาการนี่แหละที่ทำให้มนุษย์ตอนนี้มีรถยนต์มีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆออกมา คนใจเล็กเนี่ยคือคนที่เขาไม่ไม่ได้อยู่กับจินตนาการที่ใหญ่กว่าประสบการณ์จริง อ่า ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไปฝันใหญ่นะคะ เอ่อ สมมุติว่าคุณอยากทำอะไร ฉันจะไปเที่ยวรอบโลก แต่ตอนเนี้ยสภาพจริงทางกายภาพของคุณเนี่ย เงินเดือน หมื่นห้าพัน เพื่อนก็เห็นคุณมาตั้งแต่เรียนอย่างเงี้ย <chuckles> ใช่ไหมคะ พ่อแม่พี่น้องก็เห็นคุณอย่างเงี้ย ตื่นเช้ามาหัวกระเซิงไปทำงานกลับบ้านมาเป็นซอมบี้ แล้วมันจะไปเที่ยวรอบโลกเนี่ยนะ เขาจะมองเห็นไหม อืม ไม่เห็น นอกเสียจากว่าคนนั้นน่ะเขามีจินตนาการนะ หรือว่าคนนั้นเขามี mindset ที่เปิด อ่า เขาก็อาจจะเป็นคนที่ส่งเสริมความฝันของคุณได้ แต่บนโลกใบนี้คุณคิดว่าคนประเภทไหนเยอะกว่ากันล่ะ คนใจเล็กส่วนใหญ่ ปรินบอกแล้วว่าเขาไม่ใช่คนผิด แต่เขามีประสบการณ์แบบนั้น เขาอาจเคยฝันใหญ่เหมือนคุณก็ได้ ตอนสมัยเขามีไฟอยู่ เขายังแบบมีแรงนะคะ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ใจเขายังฟูฟ่อง เขาอาจเคยฝันเหมือนคุณก็ได้ แต่ทำไมคะ เขาไม่สามารถทำให้มันเป็นจริงได้ อย่างเงี้ยค่ะ พอคุณไปพูดปุ๊บ เขาก็จะบอกคุณเลยว่า เฮ้ย เพ้อเจ้อ ฉันเคยทำมาแล้ว ฉันเคยผ่านมาแล้ว ดังนั้นถ้าคุณฝันใหญ่ เห็นไหม ถ้าคุณฝันใหญ่เนี่ย เอ่อ โอกาสที่คุณจะเจอคนที่ส่งเสริมคุณเนี่ย ต้องเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณจริงๆ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีจินตนาการเปิด มีใจเปิด คนที่รู้สึกว่าชีวิตนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ ถ้าคุณไปเจอคนแบบนั้นเนี่ย พอคุณเล่าอะไรให้เขาฟัง เขาก็จะบอกว่า เออ เป็นไปได้อยู่แล้ว ทำสิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราจะเจอไหมล่ะ <chuckles> ฉะนั้นไอ้การเก็บเป็นความลับเนี่ย มันจึงปลอดภัยกว่านะคะ เก็บฝันใส่ อ่า เก็บฝันใส่กล่อง แต่อย่าใส่จนตัวเองลืมเปิดมาดูก็แล้วกันนะ บางคนเก็บฝันใส่กล่องมาเปิดอีกทีนึงฝุ่นเกาะอยากใยขึ้นนะคะ <chuckles> นะคะ นี่คือข้อแรก อย่าเล่าฝันใหญ่ให้คนใจเล็กฟังนะคะ ข้อที่สอง อย่าเล่าโปรเจกต์ใหญ่ให้คนขี้กังวลฟัง โดยเฉพาะหลายๆคนที่บอกว่าทางบ้านไม่สนับสนุนเลย พูดอะไรเล่าอะไรจะทำอะไรเนี่ยนะคะ ทางบ้านก็จะแบบค้านตลอด ถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ย คุณจะมองว่าคุณไม่มีผู้สนับสนุน อันนั้นคุณเข้าใจในมิติหนึ่ง แต่อีกมิติหนึ่งเนี่ย ปรินยังยืนยันนะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่เข้าใจคำว่าจงคบคนด้วยผลประโยชน์ ทฤษฎีกลับหลังหันบอกเพื่อนๆว่าจงคบคนด้วยผลประโยชน์ ความหมายของมันก็คือว่า คุณต้องเข้าใจผลประโยชน์ของทุกคนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วย คำว่าทุกคนหมายถึงตัวคุณด้วย ที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ผลประโยชน์ที่คุณทำคืออะไร คุณถึงจะเข้าใจตัวเอง ถ้าคุณบริหารผลประโยชน์เหล่านี้ได้ ทุกอย่างเคลียร์นะคะ ทีนี้กลับมาบางคนเนี่ยพอไปเล่าโปรเจกต์ หรือว่าพูดถึงฝันใหญ่นั่นแหละนะคะ ให้คนขี้กังวลฟัง และมันจะมีผลมากถ้าเขาเป็นคนที่คุณกับเขามีภาระต่อกันนะคะ มันจะมีข้อกังวลขี้กลัวอะไรขึ้นมาเยอะมากเลยนะ ถามว่าทำไม หนึ่ง เขาเป็นห่วงคุณ บางทีคนที่เขารักเราอะค่ะ เขาอยากให้เราสำเร็จไหม อยากสิ ถูกไหม หนึ่งแหละ เขาเป็นคนที่คุณรัก อ่ะ คุณเป็นคนที่เขารัก เขาอยากให้คุณประสบความสำเร็จ ใช่ สอง ถ้าคุณประสบความสำเร็จ เขาได้ดีด้วยไหม ได้นะคะ จะได้หน้าได้อะไรก็แล้วแต่ ได้ทรัพย์สิน ได้ความสุขความสบายในชีวิต เขาได้ด้วย เขาย่อมยินดีค่ะ เขาอยากให้คุณสำเร็จอยู่แล้ว แต่ความรักแบบมนุษย์เนี่ย มันจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือว่าเราไม่อยากเสียใจนะคะ มนุษย์ปกติถ้ายังไม่ได้เป็นมนุษย์มงคลกลับหลังหันเนี่ย จะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกไม่อยากเสียใจ จริงไหม ไม่อยากเสียใจ ไม่อยากเสียหน้า ไม่อยากเสียเงิน ไม่อยากเสียเวลา และคนที่เขารักคุณ เขาก็ไม่อยากเห็นคุณเสียใจเหมือนกัน พอคุณไปเล่าปุ๊บนะคะ คนขี้กังวลเนี่ย เขาก็จะห้ามหรือไม่ก็ยกตัวอย่างนะคะ บางทีมันต้องลงทุนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ถ้ามันไม่ได้ล่ะ ถ้ามันแย่ขึ้นมาล่ะ ถามว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีไหม เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะบางทีอ่ะคุณอาจจะลืมคิดในบางประเด็นก็ได้ สมมุติคุณไปเล่าโปรเจกต์ให้พ่อแม่ฟัง ถึงเขาจะเป็นคนขี้กังวลหรือว่าเขาเป็นห่วงว่าคุณจะผิดหวังก็ตามเนี่ย แต่บางทีเหตุผลที่เขาให้มาก็น่าคิดนะคะ เพราะบางครั้งประสบการณ์คุณยังไม่มีเนี่ย เขาเห็นโลกมาก่อน เขาอาจจะบอกคุณได้ว่า เออ ระวังอันนี้ระวังอันนั้นนะ แต่คนขี้กังวลเนี่ยจะต่างกับผู้แนะนำตรงที่ว่าเขาจะพูดถึงปัญหาได้เก่ง แต่เขาไม่มีทางออกให้คุณ คือถ้าใครก็ตามเป็นคนขี้กังวล แล้วมีนิสัยเพิ่มมาอีกข้อหนึ่งคือ พอฉันเป็นคนขี้กังวลปุ๊บ ฉันเลยเป็นคนหาทางออกเก่ง คนนี้จะกลายเป็นคนเก่ง จะกลายเป็นนักแก้ปัญหา อาจจะถูกจ้างไปเป็น ซี อี โอ อาจจะถูกจ้างไปเป็นที่ปรึกษาให้กับ บริษัทต่างๆ หรือว่าไปเป็นที่ปรึกษาแนะแนวการแก้ไขปัญหาชีวิต เพราะขี้กังวลนี่แหละ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ไอ้ขี้กังวลเนี่ย แต่ขี้กังวลเสร็จเนี่ย จะมีคนแบบหนึ่งในร้อยอะค่ะ ที่ไปต่อเพื่อหาทางออก เพื่อหาทางแก้ ส่วนใหญ่มันจะจบแค่ขี้กังวล แล้วก็คราวนี้ก็เลยกลัว กลัวเสร็จก็ไม่ต้องทำหรอก อยู่ safe safe ดีกว่า ฉะนั้นถ้าเราไปเล่าโปรเจกต์ใหญ่ให้คนขี้กังวลฟัง สิ่งหนึ่งคุณจะได้มาก็คือข้อกังวลของเขา และสอง ถ้าเกิดคุณไปต่อคุณหาทางออกได้ แต่ถ้าไม่ ถ้าคุณเองก็มีข้อกังวลในชีวิตอยู่แล้ว คุณก็เป็นคนขี้กังวลอยู่แล้ว แล้วหาทางออกก็ไม่ได้ด้วย ความฝันคุณคือจบค่ะ ทั้งข้อหนึ่งและข้อสอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนใจเล็กหรือคนขี้กังวลเนี่ย ปรินบอกแล้วว่าเขาก็มาให้ไอเดียหนึ่งเหมือนกัน เออ อันนี้ฉันลืมคิด เผื่อมันเกิดแบบนี้ขึ้นจะทำยังไง ทีนี้สเต็ปของคุณต่อไปเนี่ย คุณต้องตัดสินใจละว่าคุณจะทำมันไหม และทำยังไงให้ทั้งข้อหนึ่งและข้อสองอ่ะ มันไม่เกิดผลเสียกับคุณ ฉะนั้นนะ คนที่จะฟังเทปนี้แล้วจะทำเหมือนที่ปรินบอกนะ คุณต้องมีข้อนี้ด้วยค่ะ คุณต้องพร้อมรับผิดชอบผลทุกรูปแบบในโปรเจกต์และฝันของคุณ นี่คือข้อที่สองนะ ข้อสาม อย่าเล่าความสำเร็จของคุณให้คนขี้อิจฉาฟัง ยุคนี้เป็นยุคที่ชอบแชร์ความสำเร็จ มันก็เป็นข้อดีนะคะ ถ้าคนที่เขาได้เห็นได้ยินได้สัมผัสความสำเร็จนั้นเขารักคุณ เขามีจิตมุทิตากับคุณ คุณอาจจะเป็นคนดีในสายตาเขานะคะ แต่ถ้าเล่าความสำเร็จให้คนขี้อิจฉาฟังเนี่ย ถ้าปรินกำลังพูดถึงเทปคนมีปัญหาความรัก มีคอมเมนต์มาละ เออแต่พี่นี่แปลกนะคะ ผัวรักผัวหลงมากเลยค่ะ ทุกวันนี้แฟนเปย์มากๆเลยค่ะ พี่ปรินนะคะ เขาจะทำไมคุณคะ เขาจะหนึ่งเขาจะหมั่นไส้คุณนะคะ แล้วสองทำไมคะ ถ้าคนขี้อิจฉาคนนี้เป็นคนขี้ใจน้อยด้วยอะคะ โอ้โห เขาจะเศร้ากับชีวิตมากๆเลยค่ะ เขาจะแบบอะไรวะ ทำไมคนนั้นเขาได้ดีแล้วฉันล่ะ ทำไม ทำไม ทำไมนะคะ ขี้อิจฉาไง ขี้อิจฉาไม่พอใจน้อยด้วย แล้วไอ้ที่มาทำดาวหกแฉกก็คือหวังผลไง ยังไม่เข้าใจ แต่เขาไม่รู้ตัวหรอกค่ะ ว่าทำไมเขาถึงได้แบบนั้น คนที่อิจฉากับคนใจน้อย คนใจแคบเนี่ย เขาไปทำอย่างอื่นหมดเลย ยกเว้นขยายใจตัวเอง ยังไม่มีใจที่ใหญ่พอจะยินดีกับคนอื่นนะคะ ยังไม่มีใจที่ใหญ่พอที่จะรู้สึกว่าสิ่งที่คนอื่นได้รับเขาไม่ได้แย่งอะไรจากคุณไปเลย ของคุณก็มีของคุณ ของเขาก็มีของเขา มันคนละจักรวาลกันเลย แต่ละคนเขารู้สึกแบบนั้นไม่ได้ ฉะนั้นเวลาที่เราไปเล่าความสำเร็จเนี่ย โอเค ถ้าเกิดคุณมีอาชีพ คุณมีงานนะคะ ที่ความสำเร็จนั้นคุณมีผู้ติดตามที่เขาสามารถจะเอาคุณเป็นแบบอย่างได้ ก็พอทำเนาอยู่ แต่ถ้าเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับการประกาศความสำเร็จนั้น เราแค่อยากอวดนะคะ หรือเราแค่แบบอยากสร้างพลังงานดีๆในโซเชียลอะค่ะ คุณปริน ถ้าจะสร้างพลังงานดีๆนะ คุณให้กำลังใจคนดีกว่า ที่เขากำลังทำอยู่ ที่เขากำลังเป็นอะไรอยู่ แต่ก็อย่างว่าแหละ มนุษย์ยุคนี้ ถ้าคุณไปโพสต์ให้กำลังใจใครนะ เช่น เอ้ย ขอให้รวยนะ ทำไปนะ เดี๋ยวก็สำเร็จ มันจะมีคนประเภทหนึ่งมาถามคุณว่า อ้าว แล้วมึงล่ะ มึงสำเร็จหรือยัง มึงรวยแค่ไหนหรอ มึงจะมาสอนเขา อะไรประมาณนี้ใช่ไหม เออ บางทีก็ต้องโพสต์ความสำเร็จแบบว่าปิดปากสักหน่อยหนึ่ง เข้าใจอยู่ค่ะ แต่ว่ามันน้อยนะ คนที่จะเห็นคุณแล้วเขาจะยินดีด้วยอ่ะ ปรินถึงบอกว่าต่อให้คุณดีแค่ไหนก็ไม่มีใครจุดธูปไหว้คุณหรอกค่ะ จำที่ปรินพูดได้ไหมคะว่า อย่าไปอวดร่ำอวดรวยต่อหน้าคนจน อย่าไปพูดถึงสุขภาพดีของตัวเองต่อหน้าคนป่วย คนที่ทำแบบนี้ โอเค จิตใจคุณนะอาจจะทำ อยากให้เขาเกิดแรงบันดาลใจ อยากให้เขาเห็นตัวอย่างว่า เฮ้ย ฉันทำได้นะ รักษาสุขภาพสิ เห็นไหม ขนาดฉันอายุขนาดนี้ฉันยังแข็งแรงเลย ทำไมเธอไม่ดูแลสุขภาพล่ะ ใช่ไหมคะ หรืออาจจะบอก อยากจะบอกว่า เนี่ย ฉันก็รวยได้นะ ฉันก็เคยจนมาเหมือนเธอนั่นแหละ แต่ฉันก็รวยได้ ทำไมเธอไม่ทำล่ะ คุณว่าคนที่จะจิตใจ บริสุทธิ์บริสุทธิ์ ฟังประโยคพวกนี้แล้วเข้าใจเนี่ย คุณว่ามีเยอะไหม ส่วนใหญ่คนทุกคนเนี่ยจะตั้งป้อมกับมนุษย์คนอื่นอยู่แล้ว คนไม่รู้จักกันเนี่ยน้อยคนมากนะ จะพูดดีๆต่อกันนะ จะตั้งป้อมค่ะ ดีเดทมาจากไหนนักหนาไม่เห็นเคยรู้จักเลย สำเร็จแล้วเหรอมาสอนเขาอะ ดีขนาดไหนกันเชียวฮะ ประเสริฐขนาดนี้ใช่นะมาสอนฉันเนี่ย นี่มันจะเป็นอย่างนี้ มนุษย์เป็นปกติเลย เป็นสัญชาตญาณปกป้องตัวเอง นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปพูดความสำเร็จให้คนขี้อิจฉาและใจน้อยฟัง บางคนเขาไม่อิจฉาก็มีนะ แต่เขาขี้ใจน้อย ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยคน อย่างแท้จริงเมื่อคุณสำเร็จ คือทำยังไงให้คนนั้นเขารู้ว่าเขาเนี่ยสำเร็จได้ในแบบของเขาเช่นเดียวกัน โดยไม่ต้องไปบอกว่าคุณสำเร็จอะไรมา ความสำเร็จมันมีเสียงในตัวมัน ปรินเคยบอกว่ามนุษย์มงคลเนี่ย ปรินขออย่างเดียว มาติดตามปรินเนี่ยขออย่างเดียวเลย ขอให้คุณเป็นคนมีความสุข ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต ด้านกายภาพทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ให้คุณเป็นคนมีจิตใจที่ดี คือจิตวิญญาณคุณเดินทางสู่การตื่นรู้ ขอให้คุณเป็น แอมบาสเดอร์ ได้ไหม เป็นตัวแทน เป็นทูตวัฒนธรรมนะคะ ฐานจิตมนุษย์มงคลได้ไหม แต่วิธีการเนี่ย ปรินไม่ได้ให้คุณไปอวดความสำเร็จ ปรินให้คุณไปมีไลฟ์สไตล์ ถ้าคุณอยากจะนำเสนอนะ ว่าวิธีคิดของคุณมันดีนะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณมันดีนะ คือทุกคนที่มาฟังรายการปรินนะต่างมีจิตผู้ให้อยู่แล้ว อยากเห็นคนอื่นได้ดี อยากเห็นคนอื่นมีความสุข อยากเห็นคนอื่นพ้นทุกข์ ใช่ไหมคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยทำไลฟ์สไตล์ค่ะ ไลฟ์สไตล์ของคนมีความสุข คุณอาจจะมีไลฟ์สไตล์แห่งความสุข มีทัศนคติต่อเรื่องต่างๆ ไม่ต้องโพสต์คำคมค่ะ ไม่ต้องโพสต์แบบต้องใช้ชีวิตยังไง จิตวิญญาณขั้นสูง คุณแค่โพสต์ว่าวันนี้คุณไปซื้อกับข้าว แล้วคุณไปเจออันนี้ แล้วคุณคิดยังไง คุณแค่แบ่งปันไลฟ์สไตล์ว่าชีวิตคุณตอนนี้คุณทำอะไร มีความสุขยังไง ทั้งๆที่มันมีปัญหาเข้ามาแบบไหน อันนี้คือการเรียกว่าสอนแบบไม่สอนนะคะ เข้าถึงจิตใจคนมันจะไม่มีอะไรมาปิดกั้น เพราะว่าคุณไม่ได้ไปทำอะไรแบบตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ แต่คุณได้ใช้ไลฟ์สไตล์ของคุณนั่นแหละเป็นตัวอย่าง การอวดความสำเร็จคืออวดสิ่งที่คุณมี แต่การปรากฏตัวทางไลฟ์สไตล์เนี่ยคือสิ่งที่คุณเป็น
ถ้ามีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับหัวข้อนี้หรือต้องการจะฟังหัวข้อไหนเป็นพิเศษ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยความสุภาพอ่อนโยนมีเมตตาต่อกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ พบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ